พี่นี่ครับผมเนาะยางมึงเขากันครับผม ครับผมมาทุ่งนานะมาปลูกกล้วยกัน อุ้ยป้าไหม ภาษา ปลาบอน ถูกไหมปลาบอน โอ้ยอันนี้กำลังกำลังจะออกเครือนะ อ่าออกเครือแล้ว อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้าจะเป็นสายน้ำผึ้ง ลูกไม่ค่อยเยอะนะเครือ เครือเล็ก หวีน้อย เพราะว่าดินไม่ดีไม่สมบูรณ์แล้วดินเป็นดินดิน ดินดินเหนียวนะตรงนี้เป็นดินเหนียวดินเหนียวจะเป็นดินที่มี เม็ดที่ละเอียดนะเม็ดเล็กจะทำให้น้ำผ่านได้ยากมากทำให้ รากก็ไม่เดินปลูกอะไรก็ไม่งาม เดี๋ยวค่อยบำรุงเอานะซื้อปุ๋ยคอกมาใส่ อันนี้เป็นชวนชมชวนชมแล้วก็ชวนชม เรื่องกล้วย กล้วยมาถึง จะได้ปลูกเพิ่มก็พรุ่งนี้นะครับผมการปลูกกล้วยปลูกง่ายๆนะถ้ากล้วยมาถึงเราก็มาปลูกกันเลย ปลูกแล้วก็มาอันนี้ปลูกเมื่อสองวันที่แล้วมาครอบไว้แบบนี้ ตัดเฉียงๆนะเพื่อไม่ให้เขาเน่า ครอบพ่อหน้าฝนครอบไปกล้วยไม่ได้ชอบน้ำนะถ้าน้ำเฉอะแฉะแบบนี้ โอกาสเน่ามีสูง กล้วยไม่ได้ชอบน้ำนะ ว้าวไกล อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้ากล้วยหอม ไม่งาม อันนี้ถ้าเรามีที่นะครับผมที่ที่เราว่าดูอ่าหมายถึงว่า ไม่ค่อยได้สร้างใช้ประโยชน์นะนะเราเอากล้วยมาปลูกปลูกตรง ตรงไหนก็ตามแต่นะเราไปทำดูนะหาสายพันธุ์กล้วยดีๆมาปลูก ถ้าสายพันธุ์กล้วยเรามีแล้ว ยังไม่โอเคพอเราสามารถผสมสายพันธุ์ได้ไหมผสมได้นะครับผมเดี๋ยวจะเอามาผสมสายพันธุ์เอากล้วยน้ำว้าไปเป็นกล้วยหอมไม่ใช่ไหม เอากล้วยน้ำว้ามาผสมกับกล้วยหอมเอากล้วยหอมมาผสมกับกล้วยไข่เอากล้วยไข่ไปผสมกับกล้วยน้ำว้าหรือกล้วยหอมได้หมดนะครับผม เฮ้ยเหนื่อยเดี๋ยวจะให้ดู อันนี้กล้วยออกเครือ เครือเล็ก อันนี้คุณคุณน้อยหนาคุณเขียบนะ ตัวก่อนปลูกร้อยต้น ไปแล้วตุยหมด <laughs> ไม่ดูแลเอา สับปะรดก็เหมือนกันสับปะรดตายยากมากเลยผมชอบปลูกสับปะรดและกล้วยเพราะกล้วยและสับปะรดจะขยายหน่อนะขยายหน่อแล้วก็สร้างสร้างหน่อได้ ได้ให้เรานำมาขยายพันธุ์ปลูกได้เรื่อยอันนี้เราสามารถปลูกได้เยอะนะกล้วยปลูกได้หมายถึงว่าปลูกให้ติดติดกันได้นะอันนี้ที่ยังยังว่างเยอะ อันนี้ปลูกไปเมื่อสองวันที่แล้ว ปลูกไปเราปลูกได้เยอะนะปลูกได้เยอะ แล้วจะปลูกเม็ดเม็ดเม็ดได้เลยนะอันนี้ปลูกห่างๆก่อนช่วงนี้เพราะว่าสายพันธุ์กล้วยไม่พอ เป็นไง เห็นไหม เอาหาคำเนี้ยโอ้ยเนาะเห็นบ่ เนี่ยแบบนี้ถึงไม่เน่านะครับผมเนี่ยแบบนี้นะเราปลูกกล้วยถ้าเราต้องการให้กล้วยออกเครือพร้อมกันเราก็ตัด <laughs> ตัดแบบนี้ตัดพร้อมกันเนี่ย นะตัดแบบนี้พร้อมกันจะออกเครือพร้อมกัน อันนี้กล้วย กล้วยกล้วยอะไรไม่รู้ ไม่รู้หรอกไม่รู้เรื่องเลย อันนี้มาถ่ายดูนะหากเรามีพื้นที่ว่างนะเราสนใจอยากปลูกกล้วยหรือปลูกสับปะรดนะหรือว่าคุณนัดปลูกได้หมดนะครับผม ปลูกในสิ่งที่เราชอบนะครับผม อันนี้คุณพุทธา หรือว่าคุณทัน ไม่ทันกินนะปีนี้ ไม่ทันกินแน่นอน ปลูกอะไรบ้าง อันนี้ไม่เคยได้กินเลย อันนี้ผักขาครับผมผักขา อันนี้กล้วยนี่สับปะรดอย่างนี้อย่าปลูกเยอะนะ ปลูกเยอะมาก อันนี้ไม่รู้แก อันนี้ไม่มีฟันนะไม่รู้ปลูกไว้ทำไม บักซีดาครับผมคุณสีดาพูดผิดนะหรือว่าฟันหลังนั่นเอง อันนี้มาจากนอกฝรั่ง แต่มันกล้วยที่ที่เราครอบไว้นะแล้วก็เวลาเขาแทงยอดแล้วก็เอากระถางที่ครอบออกนะ อันนี้ปลูกใหม่ ที่ขุดหน่อมาแล้วก็ตัดทิ้งปึ๊บแล้วก็มาครอบกระถางครอบครอบไว้แบบนี้ นะแบบนี้นะแบบนี้ แบบนี้เห็นไหมนะเห็นไหมอันนี้ ฝนยังเยอะอยู่ต้องครอบต่อไป รออีกครั้งนึงเราค่อยโอเค ว่าจะพาไปดูอะไร วันนั้นผมมาดูต้นกล้วยผม เออต้นไหนเดี๋ยวเดี๋ยวพามาดูแป๊บนึงนะครับผมแป๊บนึงก่อนจบรายการนะ จ้าจ้าเลยไหมครับผมเห็นแบบเต็มเต็มเลยนะวันนั้นอ่ะ แต่ว่าแม่ ไม่มีโชคนะ ไม่ได้ล้ำเอาเลย ไม่ได้ล้ำเอาโบได้ล้ำเอาเลยนะครับวันนั้นผมเห็นตัวเลขนะอยู่แถวนี้แหละนะมันจะเป็น หนึ่งศูนย์แปดแปดเลยนะ กับ ต้นกล้วยต้นนี้ มาพอแล้วเดี๋ยวจะมีใครมาขอ <laughs> เสียดายมากๆเลย หนึ่งศูนย์แปดแปด เห็นเมื่อนั้นนะ เมื่อสองวันสามวันที่แล้ว วันนี้หายแล้วตัวเลข กล้วยเนี่ยนะครับผมนะเรื่องกล้วยต่อ คือนักกีฬานะถ้าเราเป็นนักกีฬานะเราจะรู้ดีว่ากล้วยเนี่ย มีประโยชน์มาก จะทำให้อ่าฟื้นฟูนะฟื้นฟู อ่าสภาพร่างกายได้ไวมากร่างกายหลังจากเราออกกำลังกายเสร็จใหม่ๆนะ กล้วยหอมเหมาะที่สุดในการกินกล้วยน้ำว้ามีประโยชน์กล้วยหอมกล้วยไข่มีประโยชน์ทั้งนั้นผมเลย ถึงปลูกกล้วย เหนื่อยไหมครับ ก็เรื่องกล้วยนี่แหละนะแต่ทำให้เหนื่อยเหนื่อยใจอันนี้เราตัดนะโอเคก็โอเค แล้วก็จะขึ้นมาใหม่ เมื่อเช้าฝนตกหนักแต่ว่าน้ำน้อยไป อันนี้ยังปลูกได้อีกหลายหลายหลายต้นนะหลายร้อยต้นนะเนี่ย เราปลูกไม่ต้องไปปลูกห่างเอ้าก็เป็นยังสี่ไหม คิดไว้ เราไม่ต้องไปปลูกห่างนะปลูกใกล้ๆกันเลยนะเดี๋ยวเขาก็จะ อันนี้ยังปลูกได้อีกเป็นร้อยๆต้นอันนี้ผมปลูกทุกอาทิตย์เลยแหละนะ ไปใส่มาใส่กับเจ้าเตะบักนัดเนี่ย โอ้ยพอแล้วเหนื่อย ขี้เกียจเดิน จะได้กลับบ้านอันนี้ตัวนี้แพง เนี่ยต้นละห้าสิบบาทนะเนี่ยซื้อมาเนี่ยเนี่ย แต่ไม่โอเคเท่าไหร่นะไม่ค่อยไม่ค่อย ไม่ค่อยเท่าไหร่ ต้องต้อง ต้องหาปุ๋ยคอกมาใส่ แต่ไม่หาหรอกขี้เกียจหาเนาะ อันนี้มาดูกล้วยนะครับผมแค่นี้แหละนะครับผมสวัสดีครับผมขอบคุณครับที่มาเยี่ยมชมสวัสดีครับ เดี๋ยวก่อนกลับบ้าน เดินดูข้าว ได้กินบ่เนาะปีนี้ครับผมเนาะยางมึงเขากันครับผม เริ่มเข้ามาแล้ว หญ้าเยอะมากเนาะ แรงไงแรงนานเกินไป อันนี้เริ่มงามอยู่นะเนี่ยอันนี้กล้วยหอมนะที่ปลูกตรงนี้ หญ้าเยอะหน่อยนะ โอเคกลับบ้านแล้วครับผมบรรยากาศทุ่งนาโอ้ยพังเยอะนะเนี่ย นะบ่อพังเยอะมากเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยค่อยทำใหม่ค่อยขุดใหม่ก็แล้วกัน <laughs> โอเคกลับบ้านครับผมสวัสดีครับ